ชอบมากและโดยเฉพาะแกงคั่วหอยขมนะฮะคุณพ่อคุณแม่มันเป็นเมนูที่แบบว่าบ้านๆเลยนะแต่ว่าถ้าเครื่องแกงเขาถึงพริกถึงขิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหกินเข้าไปแล้วมันฟินอย่าบอกใครเลยครับผมก็เลยจะพาไปชิมเมนูเด็ดครับที่ร้านร่มไม้สไตล์วินเทจจังหวัดปราจีนบุรี
ใช่ นี่ นี
นี่
่
ร้านอาหารร่มไม้จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเขาเปิดขายอาหารไทยมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วนะครับเป็นร้านบรรยากาศดีๆสไตล์วินเทจนะครับพร้อมมีเมนูเด็ดๆที่มัดใจลูกค้าแบบว่าหลายเมนูเหลือเกินนะฮะ คุณธีรสรอาจกมลเจ้าของร้านเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าสูตรอาหารเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะที่คิดเองลองปรุงจนอร่อยอร่อยได้ที่นะครับและเมนูที่ห้ามพลาดครับก็คือเมนู
ค่ะ
หอย ขม
<laughs> ร้องทำไม
แกงคั่วหอยขม
นี่
คุณครับห้ามพลาดเลยกินสะดวกสบายมากครับเพราะว่าเขาแกะหอยให้แล้วไม่ต้องไปนั่งดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เอาไม่ต้องแกะเองด้วยนะ
นี่ ไม่ต้องไปแกะเองถ้าเกิดว่าตัดตูดแล้วดูดนี่บางทีก็เข้าคอเหมือนกันติดคอ นะครับวิธีการกินหอยขมเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าที่ไปกินตามร้านที่เขาไม่ได้แกะให้แบบนี้คุณเวลาที่ดูดเข้าไปต้องระมัดระวังนะ
ค่ะ
เคยแล้วผมสำลักน้ำแกง
จริงเหรอ
จริงจบเฮลิเกเลิกกันเลยในวันนั้นนะฮะมันมีเมนูแกงคั่วหอยขมนะครับที่แกะแล้วนะครับรสชาติก็เข้มข้นด้วยถึงถึงเครื่องจริงๆนะกินง่ายแล้วก็อันนี้แกงส้มแปะซะครับคุณแม่คุณพ่อครับนี่เสิร์ฟทั้งตัวแบบนี้เลยนะครับรสชาติก็จัดจ้านโดนใจจริงๆแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูนะครับที่บอกว่าต้องสั่งนะคุณต้องสั่งนะนั่นก็คือต้มแซ่บกระดูกอ่อนนี่ที่ต้มกระดูกหมูนะฮะนานหลายชั่วโมงจนเนื้อเนี่ยนุ่มนุ่ม
เอ้า ค่ะ ค่ะ ว้าว โอ้โห
นะฮะก่อนที่จะนำมาปรุงครับเพราะฉะนั้นทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับต้มต้มแซ่บถ้วยนี้ชามนี้นะฮะบอกเลยว่าโอ้โหคุณน้ำเนื้อเนี่ยแบบว่าเข้าน้ำแกงเนี่ยเข้าไปในเนื้อหมูเลย
แซ่บ
นอกจากนี้ยังมีเมนูให้เลือกอีกหลากหลายเลยนะครับใช้วัตถุดิบที่แบบว่าสดใหม่ทั้ง
พืชผัก
พืชผักเนี่ยทางร้านก็ปลูกเองด้วยนะครับไม่ได้ไปซื้อ
ค่ะ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ประหยัดนั่นแหละ
ใช่ <laughs> เอา
แล้วก็ก็ขายอย่างเดียวนะครับถ้าอยากชิมเนี่ยนะฮะแวะไปได้ทุกวันเลยที่ร้านร่มไม้เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนพิกัดร้านนะฮะอยู่ที่ตำบลท่างามอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
ค่ะ นี
มีข้าว่ผัดด้วย
ข้าวผัดด้วยน่ากินน่ากินอ่ะ
ข้าวผัดนี่เสิร์ฟพร้อมกับพริกน้ำปลาแบบนี้นะครับแล้วก็มีแตงกวาแกล้มแบบนี้เห็นป่ะสไตล์วินเทจแบบนี้มันมีโต๊ะไม้แบบนี้นะครับมันเหมือนบ้านๆของเรามันให้ความอบอุ่นนะถ้าไปกันแบ่บครอบครัวก็จะดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ใช อารมณ์เหมือนกินอาหารอยู่ในบ้านอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ แกงคั่วหอย
อร่อย <laughs>
ขม
เมออย่างนี้ด้วย <laughs> โอ้ยนะ
ต้องไปกินนะตอนนี้แอดมินเราปักหมุดไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
อุ๊ย ใช่เลย นี่นะคะ